โย่กลับมาอีกครั้งครับกับเกม Superkickoff กันครับ ซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากครับกับเกมนี้และเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งนึงครับ นักเตะยังคงเป็นเหมือนเดิมและ ตอนนั้นผมบอกว่าได้เวลาเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเบื้องหลังผมก็ไปเล่นมาครับ แล้วก็ถึงนัดแรกครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอเค ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เรามีเครื่องดื่มพลังงานและนักเตะเขาเริ่มเหนื่อยกันแล้ว เดี๋ยวเติมพลังงานสักหน่อยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูที่อันดับพรีเมียร์ลีกด้วย ผมอยู่ที่ 8 ครับ ใช่ครับ แต่อย่างน้อยก็ยังไม่ตกชั้นอะนะ และผมว่าผมจะขายคนคนหนึ่ง ผมว่าเราขาย แป๊บเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตำแหน่งไหนบ้างที่ แบบแย่ที่สุดครับ อะไรเนี่ย มันบั๊กไปะเนี่ย แป๊บเดี๋ยวผมไปแก้บั๊กก่อน โอเคหายบั๊กแล้วครับ เดี๋ยวผมแบบปรับแผนการเล่นก่อนว่าตำแหน่งไหนที่แบบ ดูอ่อนด้อยที่สุดครับ ซึ่งผมว่าตอนนี้ตำแหน่งที่อ่อนด้อยที่สุดน่าจะเป็นตรงกลางครับมิดฟิลด์เนาะ เนี่ยครับโอกาเต้มาอยู่ตรงนี้ถูกแล้วเดี๋ยวผมเราเอาคาเซมาตรงนี้ มันก็ได้ครับ แต่ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ผมว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องขายนักเตะแล้ว ผมว่าเราขายเอลิกเซนดีกว่าแล้วก็ ซื้อคนใหม่แทน อายุเขาก็น่าจะเยอะแล้วแบบสัก19แล้วกัน โอเคไม่มีทีมสนใจต้องลดมาหน่อย18โอเคทีมอะไรไม่รู้มาซื้อตอนนี้มีเงิน46ล้าน เราจะเอาเป็น ไมเคิลโอลิเซ่ได้ปะ ผมจะลองเอามาดูนะว่าได้เปล่า เอาสัก39ดู46โอเคโอ้โหตอนนี้เงินเหลือน้อยมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย โละนักเตะทิ้งนี่ได้ไมเคิลโอลิเซ่มาแล้วนะครับ ประมาณนี้โอเค ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกดูซิ ว่าใครจะชนะเอ้ย ปรับกองหน้าเพิ่มเติมเอาฮอยลุนยืนกองหน้าครับตอนจังหวะนี้ อ่ะฮะไปลุยกันเลย ตอนนี้ ยังไง 0-0 อยู่ นัดแรกดูดิจะคว้า3แต้มมาแล้วอ้าว ไม่แรดฟอร์ดเจ็บโอ้โห เอาตีโบแวนเนอร์ไปก่อน งานหยาบแล้วครับตอนนี้โอ้โหมาคาแรดฟอร์ดถือว่าเป็นตัวสำคัญแล้วตีโบแวนเนอร์ก็เปลี่ยนลงมายิง1-0ครับโอ้โห ถือว่าทำได้สุดยอดมากครับ ไปต่ออีก ถ้า 6-5 แล้วโอเคฮอยลุนครับลงมายิงตอนนี้ 2-0 แล้ว โอเคผมว่าเอาเป็นอ่อนเลยแล้วก็ ไมเคิลโอลิเซ่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตอนนี้ยังไม่เสียประตูครับนัดแรกครับบุกไปเอาชนะ2-0ครับโอเคถือว่าสุดยอดมาก โอเคตอนนี้สภาพจิตใจบวกเป็น3แล้วต่อมาเราเจอพรีเมียร์ลีกเราไปพรีเมียร์ลีกครับ เราต้องบุกไปเยือนทีมที่ขึ้นจ่าฝูงแดนบนนะครับก็คืออาร์เซนอลนั่นเอง ตีโบแวนเนอร์ลงไปยิง1ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหแล้วตอนนี้โดนไคฮาแวร์ตยิงนำ1-0แล้ว อ๋อผมลืมเลยโอเคเอาเป็นหนัก เอาแล้วใบเหลืองยังไง อ้าวบูโน่เจ็บครับโอ้โหกัปตันทีมเรา ผมไม่เอาอูกาเต้ด้วยผมเอาเมสันเมาส์มา อ่ะฮะเอา1-1เรียบร้อยครับโอ้โหไมเคิลโอลิเซ่ซื้อมาใหม่แล้วก็ยิงได้เร็วๆนี้ด้วยโอเคสุดยอดมาก ได้เปล่า โอเคถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเปลี่ยนออกเลย ผมว่าเราเอา เยลโล่มาแล้วก็ ประมาณนี้แหละ ดูดิจะได้เปล่า ผมว่าเราเอาหนักไปเลย นาทีท้ายๆน่ะแมนยูยิงน้อยโอ้โหเสมอ มาติยุสคุนย่าเป็นดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกครับยิงไปทั้งหมด6ประตูและอันดับที่4ก็จะเป็นลัสมุนฮอยลุนยิงไปทั้งหมด5ประตูครับถ้าฮอยลุนยิงอีก2ลูกก็คือจะขึ้นดาวซันโวประจำพรีเมียร์ลีกเลย กัปตัน บูโน่ไม่ได้แล้วเอาคาเซมิโร่มาเป็นกัปตันเลยมา โอเค เอาใครมาแทนดี มัสลาอุยได้ป่ะเอ้ยมีดาวโลอยู่แล้วไม่ต้อง ทอมบี้คอยเยอร์กันอ่ะ พร้อมละ สุดขีดไม่เอาโอเคหนัก ชนะหรือแพ้โอเคตอนนี้ลัสมุนฮอยลุนยิงไป1ประตูครับตอนนี้ถือว่าฮอยลุนฟอร์มดีที่สุดแล้ว โอ้โห ผมว่าเรา อ่อนมั่งก็ได้อ่อนๆอ่ะ โอเคผมว่าตอนนี้เรา เปลี่ยนจากคาเซมิโร่ตอนนี้ให้มาร์ติเนสเป็นกัปตันทีมและเอาออก ไปก่อนเพราะเหนื่อยแล้ว ผมว่า ต้องส่ง เซิร์กซี่กับเป็นกับตีโบแวนเนอร์แล้วฮอยลุนต้องอยู่ทั้งเกมแล้วตอนนั้นแล้วก็คอบบี้ไมนูลงมายิงครับโอ้โหเด็กดาวรุ่งครับเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดมากครับอ้าวได้จุดโทษครับเพราะว่าเราเอาไปในเมื่อฮอยลุนเขาได้ยิงแล้วและคนต่อไปคือโจชัวเซิร์กเซ่มาจะเข้าหรือพลาด ยังไง ยิง โอเค 3-0 ครับโอ้โห โอเคจบเกมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ3-0แล้วขอดูอันดับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อย ดูกดตรงไหนเนี่ย อ๋อผมรู้ละ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ๋อเนี่ยแชมเปี้ยนลีก นี่ครับโอ้โหแมนยูมาอยู่ที่7แล้ว ถ้า8นั้นนะครับเสร็จแล้วก็คือแมนยูจะไปรอรอบ16ทีมสุดท้ายเลยใช่ นัดนี้เราเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งเราชนะมา2นัดเลย เมื่อเจอนิวคาสเซิลครับยังไง โอ้โห ไม่ จะคาบ้านไม่ได้ แมนยูยิงหน่อยเฮ้ย โอเคฮอยลุนครับ ยิงได้แต่ต้องไปดูครับว่าจะเป็นดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ดีขึ้นเลย เราเอาแอนโทนีมาลงมา แล้วก็โจชัวเซิร์กเซ่อ่ะฮะ โอ้โห เดอริก อะไรเนี่ย ทำเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โห เดอริกออกไปเลย โถ่เอ้ย โอเค ผมว่า อุกาเต้มา แล้วก็ ประมาณนี้แหละ ขาบ้านครับ โอ้โห โอ้โห เชลซีก็คาบ้านนะ โอเค อย่างน้อยก็มีเพื่อนคาบ้านเป็นเพื่อนแล้ว น่าจะเข้าใจมั้ง โอเค โอ้นี่ครับ ดาวซันโว ลาสมุนฮอยลุนครับ6ประตู กุนย่าก็6ประตูแหละ แต่ฮอยลุนเป็นอันดับที่1ครับ เป็นดาวซันโว โอ้โห เจอขุนค้อนเวสต์แฮม แต่สู้ครับ ประมาณนี้แหละ ลิซาโดมาเอ้ย ไม่ใช่บูโน่กลับมาแล้ว เอาบูโน่เป็นกัปตัน โอเค ไปลุย หวังว่านัดนี้จะชนะ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกผลงานพรีเมียร์ลีกอะตอนเนี้ยย่ำแย่มากๆครับ โอเค แรดฟอร์ด ลงมาเลย ประมาณนี้ หวังว่าจะแก้เกมได้นะ โอเค ลิซันโดมาติเนส ลงมายิงได้ โอเค โอ้โห ไม่ แป๊บเดียวผมต้องเปลี่ยนตัวละ โอ้โห มาติเนส ผมเห็นเลยยิงได้แต่ ความฟิตนี่เหนื่อยมาก เอาออกไปก่อน แล้วก็ เอาเซอร์เซ่มาเสริมหน่อย แล้วก็หนักสุดขีดไปเลย ยังไง แมนยูยิงหน่อย โอ้โห โอนาน่า ทำเข้าประตูตัวเอง นัดนี้นี่เป็นนัดสองนัดนี้บอกเลย กองหลังก็ทำเข้าประตูตัวเอง ผู้รักษาประตูก็ทำเข้าประตูตัวเอง โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เอาอะ อันนี้เป็นยูฟ่า แชมป์เปี้ยนลีกเจอกับนาโปลีครับ โอเค แรดฟอร์ดมา ตอนนั้นต้องมาละฮอยลุนหน้าเป้าอยู่ โอลิเซ่อะฮะ ไม่กล้าเปลี่ยนโอนาน่าแต่หวังว่าจะไม่ทำผิดพลาดอีกนะ ไปเลยลุยกันเลย โห เริ่มมาฝั่งนู้นก็โดนใบแดงไปละ ยังไง ฮะ เดี๋ยว โอ้โห ไม่ องเดโอนาน่าใบแดงครับ จะเอาใครเป็นประตูได้ไหมเนี่ย โอ้โห สภาพแต่ละคน เอาถอยมาหน่อย แล้วก็เอาขึ้นมา โอเค ไม่นะ โอนาน่า แล้วนายไปทำแกไปทำอะไรมา โอ้โห โอ้โหรอดไปครับเขาจุดโทษพลาด โอ้โห โอเค ตอนนี้ผมว่าเราต้อง เปลี่ยนตัวแล้ว ผมว่าออกไปก่อนแล้วก็เอาแอนโทนีเข้ามา อือฮึ ไมเคิลโอลิเซ่ ผมว่าต้องพักมั่งแล้วเอา คาเซมิโร่เข้ามา เอ๊ะ อุกาเต้ดีวะเออ อุกาเต้นั่นแหละ แล้วก็มาร์ติเนส นายไม่น่าไหวมา ลินเดเลอร์มา แมนยูยิงให้ได้หน่อย อุตส่าห์ทำฟอร์มติดต่อกันมาดี โอเค แล้วก็โดนใบเหลืองแล้วก็มายิงได้ครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด ยังไง ยังไง อีโอเคครับ โอ้โห อย่างน้อยก็ชนะ1ประตูต่อ0นะครับ ถือว่าทำฟอร์มได้สุดยอดมากในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอเค ผมว่าเราไปดูที่อันดับดีกว่า อุ้ย แมนยูไนเต็ดของผมอยู่อันดับที่ 4 ครับ แต่ยังทำประตูได้ไม่เยอะพอครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ตัดมาที่พรีเมียร์ลีก โอ้โห อันไหนพรีเมียร์ลีกเนี่ย หล่นมาอยู่ที่ 13 โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่ง ติ้งติ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ